โยนลงไปทั้งบ่อนู่นครับ
ลงน้ำไหม เอาไว้ข้างของนั่งแล้วนั่งยองๆชี้มา อย่างเงี้ย มาเนี่ยมายืนตรงนี้ อ่ะ นี่ นั่งยองนั่งยองนั่งยอง
ให้มันจบตรงนี้ก่อนครับ
เออ ชี้ ชี้ไปดิชี้ตรง
มือที่ยาวๆไปดิ
ครบที่แต่เอาเลยจบลงไปหน่อยก็ได้ลงมาลงมา
นี่มันรู้ป่ะ
ไม่รู้พี่
ใส่ไปก่อนใส่ต่อแล้ว
ของเราใช่ปะ ของใครของเรา
ไม่ใช่ครับ
แต่เราพกมา
ผมไม่รู้ว่ามันผมอยู่ในกระเป๋า
อยู่ในกระเป๋ากระเป๋าเราสะพายอยู่
ครับ
เออ แล้วเราโยนทิ้ง ถูกไหม
เอาพี่อัดคลิปให้ผมรับสารภาพเนี่ยพี่
ไม่เป็นไร มีคลิปอยู่